สวัสดีนะครับ วันนี้ มาค้ำกล้วยไข่นะครับ ตอนนี้ลมเริ่ม มีพัดโชยนะครับ กลัว กล้วยจะหักนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัด ปีแล้วนะครับ ตัดหัวปีแล้วเนาะ เดี๋ยวจะ เอาไม้ค้ำนะครับค้ำกล้วยกันลมนะครับ กันลมกระโชกแล้วทำให้ กล้วยหักนะครับ เป็นกล้วยไข่นะครับ เพิ่งจะปลูกเนาะ เพิ่งจะปลูกไปไม่นานนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ออก เครือมาแล้วนะครับผมเนาะ ก็ ง่ายๆนะครับค้ำกล้วยก็ให้เรา หาไม้ไผ่นะครับนี่ไม้ไผ่ มาหนึ่งลำนะครับ แต่ผมจะใช้แค่หนึ่งลำนะครับ เราก็จะตัด นะครับ เอาเลื่อยๆ ให้มีรูนะครับ ไม้ไผ่จะมีรูตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปตัดไม้งามนะครับ ไม้งามแบบนี้มาเนาะนี่ไม้งามแบบนี้มานะครับ แล้วก็สวมลงไปในนี้เลยนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับ เราไม่ต้องไปใช้เชือกผูกนะครับ เราก็ใช้ไม้ไผ่แค่ ลำเดียวนะครับ แล้วก็ค้ำไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับ ค้ำไป เท่านี้เองเลยนะครับนี่ นะครับสอดเข้าไปเป็นไม้งามนะครับ ไปค้ำไว้ตรงนี้เนาะ นะครับเนาะ ก็ จะช่วย ไม่ให้ น้ำหนักของหวีกล้วย นะครับ มาทางนี้มากนะครับ ต้นจะได้อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่า ลมไม่น่าจะแรงทำถึงกับ ต้นหักได้นะครับ เราก็ค้ำเท่านี้พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี ต้นนู้นก็ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะ ออกปีมาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเห็นใบสั้นๆอยู่ต้นนี้ เนาะ นี่ต้นนี้เลยนะครับ ปีออกมาแล้วนี่ครับเห็นไหม ถ้าเราเห็นใบสั้นก็แสดงว่า กล้วยเขา ตั้งท้องปีเขาก็จะเริ่มออกนะครับ ดูง่ายๆสังเกตง่ายๆเลยนะครับ กับกล้วยเนาะทุกชนิดเลยนะครับ ก่อนจะออก ปีเขาจะมีใบอยู่ ใบหนึ่งที่ออกมาสั้นๆนะครับ ก็แสดงว่าตรงนั้น อีกไม่นานเขาก็จะออก ปีนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ที่ผมให้ดูเนาะนี่ ออกมาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีใบอยู่ใบหนึ่งใบบนเห็นไหมสั้น นะครับเขาก็ออกปีมาแล้วนะครับ เนาะออกปีมาแล้ว เดี๋ยวดูชัดๆ นี่นะครับ นี่ปีพุ่งมานี่เลยนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยไข่นะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็น ต้นที่สามนะครับ ที่เขาออก ปีนะครับ ออกปีตกเครือ อันนู้นต้นที่สี่ นะครับ ต้นที่สี่อันนี้ก็ยังนะครับ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังตัดปีไม่ได้นะครับ ลมกระโชกแรงมากเลย ก็ค้ำอย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ไม้งามนะครับ ตัดเสียบกับปลายไม้ไผ่นะครับ นี่กระบอกไม้ไผ่เรานะครับค้ำเท่านี้ก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมต้นไม่โยกเลยนะครับ ต้นไม่โยกนะครับ ถ้าลมไม่มาตีจริง ๆ ถ้าลมมาตีระดับนั้นก็ อาจจะต้องเอาไม้มาเสริมอีกนะครับ มัดให้แน่นนะครับ ถ้าลมกระโชกแรงแบบมีพายุอย่างเงี้ย นะครับ เราจำเป็นก็ต้องใช้ ไม้อีกลำหนึ่งนะครับ มาค้ำแล้วก็ผูกเชือก หรือไม่ก็ขุดหลักฝังดินนะครับ เอาหลักฝังดินไว้นะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ก็ออกมาแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกหกหวีแล้วนะครับเจ็ดหวีทั้งตีนเต่าแถบนี้เนาะ เจ็ดหวีโอเคนะครับก็ตอนนี้แม่ค้าก็จองมาแล้วนะครับ จองกล้วยไข่แล้วเนาะ กล้วยไข่แถวนี้ก็ รู้สึกตามร้านค้าตามลูกค้าต่างๆเขาก็ถามหากล้วยไข่กันนะครับเนาะ อย่างนี้ตัดเนาะ ตัดถ้าเราตัดใบอย่างนี้นะครับ เราให้เฉือนลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ ให้เฉือนอย่างนี้เลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม น้ำเขาจะได้ไม่ค้างนะครับ จะทำให้เขา ไม่เป็นเชื้อราเนี่ยเขาจะเน่าแบบแค่นี้เองนะครับเนาะ เฉือนแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่า เราตัดอย่างนี้นะครับ เราตัดอย่างนี้ น้ำจะไปขังนะครับ ไปขังแล้วทำให้กลีบเนี้ยเน่าลึกลงไปนะครับเนาะ ทำให้เชื้อราไปสะสมอยู่นะครับ เพราะนั้นการตัดใบกล้วยตัดแต่งใบกล้วยเราต้องตัดแบบเฉลียงแบบนี้เนาะ นะครับเนาะหรือตัดขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับ แล้วอันนั้นแล้วเราก็เอาไว้โคนต้นแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้เราก็ตัดได้เลยนะครับ นับนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเอาไว้แค่แปดใบพอนะครับ ที่เหลือ ข้างล่างลงมา ตัดทิ้งเลยครับ เนาะ เอาไว้เท่านั้นพอนะครับเนาะ โอเค ตัดทิ้งเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ใบไม่สมบูรณ์แล้วตัดแบบนี้ นะครับได้ เนาะ ตัดแต่ง ให้สวยงามแบบนี้อันนี้ก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ตัดทิ้ง นะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ตัดแต่งได้เลยนะครับตัดแต่งได้เลยเนาะ นะครับตัดเฉลียงเฉลียงอย่างที่ผมบอกนะครับอย่า เอา ตัดให้กักน้ำไว้เก็บน้ำไว้ต้นจะเน่านะครับกลีบใบจะขึ้นราตัดนะครับ โอเคตรงนี้ก็ ตัด ต้นไม่สมบูรณ์นะครับตัดเลย นี่ตัด นะครับอันนี้มีหนอน กิน กล้วยนะครับเขาก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับเอาไว้1ต้นเนาะ เอาไว้ให้เป็นต้นลูกเนี่ย1ต้นนะครับทิ้งออกมา ด้านข้างเราตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ตะไคร้ก็แตกใบแล้วนะครับ อันนี้จะนั่นก็ตัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนับ1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบต่อ1ต้น เอาไว้เท่านั้นพอนะครับที่เหลือตัด นะครับตัดแต่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัดแล้วฟันแบบนี้นะครับ ตัดฟัน โอเคอันนี้พอนะครับ ตัด โอเค พอครับเนาะ ไปดูกล้วย หอมทองต้นนี้นะครับใบถ้าเราเอาไว้อย่างนี้มันจะไม่สวยนะครับแล้วก็จะเป็นเชื้อรา ลามลงไปนะครับ ตัดแต่งครับ เนาะ ตัดแต่งเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใบนี้ออกนะครับ ทำไมถึงเอาใบนี้ออก เพราะว่าเขายื่นใบนี้เยอะนะครับ เราเอาออก โอเค ไปทางนู้นครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะตัดแต่งต้นนี้เนาะ หน่อข้างล่างนี้นะครับ หน่อข้างล่างนี้เอาไว้หน่อเดียวพอ หน่อที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เอาไว้กับต้นแม่นะครับ เอาไว้เป็นต้นแม่ต้นต่อไปนะครับ ที่เหลือตัดให้หมดนะครับผม ใบนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เอาไว้นะครับ โอเค งั้นพอนี่ตัดนะครับ ตัดเลยครับ ก็ตัดเอาไว้ให้เหลือหน่อเดียวแบบนี้เลยนะครับเนาะ เพราะว่าแม่เขาจะได้ต้นจะได้สมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องมาเลี้ยงพวกหน่อเล็กๆนี่นะครับ เอาไว้ต้นเดียวนะครับ เอาไว้เป็นแม่ต้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะคอยตัดเรื่อยๆนะครับ ตัดแต่งเรื่อยๆกับหน่อเล็กเขานะครับเนาะ เพื่อจะให้ลูกเขาสมบูรณ์นะครับ เวลาเขามีเครือจะได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ลูกก็จะได้ใหญ่สมบูรณ์นะครับเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เราจริงๆเราก็ตัดได้เลยเนาะเนี่ยเนาะ ตัดนะครับ ตัดแบบนี้ให้เฉือน ให้แนบติดต้นแบบนี้เนาะ ครับ อันนี้เราไว้นะครับ ต้นนู้นเราไว้เนาะ ที่เหลือนี่ตัดเลย ตัดเลยนะครับ นี่ตัดแบบนี้เฉียงๆเหมือนกันนะครับ เฉียงๆเหมือนกันนะครับนี่ ตัดเลยเนาะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เพราะเขาไม่ตุยนะ ไม่ตุย เดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่นะครับ ต้นนี้เขาจะได้สมบูรณ์นะครับ เขาไม่ต้องมาเลี้ยงหน่อเล็กๆนะครับ ก็จะเลี้ยงที่ลำต้นนี้นะครับ ต้นก็จะได้โตนะครับ แล้วก็จะออกลูกได้สวย ลูกได้ใหญ่นะครับ ส่วนต้นนี้เราจะเอาไว้เป็นต้นแม่ต่อไปนะครับเนาะ โอเคนะครับ ไปต้นต่อไปเลย ต้นนี้ก็ แต่งได้นะครับ แบบนี้ นี่ก็ แต่งเลยเฉือนเลยนะครับปึ๊บนี่แบบนี้พอนะครับ เอาไว้แบบนี้นะ อันนี้ก็โอเค นับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อันนี้ เอาออกนะครับ อันนี้เอาออกก็ด้วยก็ได้7 ถึง 8 ใบนะครับ ที่เราเอาไว้เนาะ ได้ ส่วนหน่อนะครับหน่อก็อย่างที่ผมบอกเนาะ ตัดออก ตัดออกนะครับ นี่รอยตัดรอบที่2แล้วนะครับเนาะ โอเค ครับตะไคร้ก็เริ่มงอกนะครับตะไคร้งอกแล้วนะครับแตกใบใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะได้ผลผลิตจากตะไคร้นะครับ ตอนนี้ก็ได้รอผลผลิตจากกล้วย นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ดูนะครับตอนนี้ก็ เริ่ม หน่อเริ่มยาวอีกแล้วนะครับนี่ หน่อยาวเราก็เหมือนเดิมตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดทิ้ง นะครับ ตัดทิ้ง ตัดนะครับ ถ้าเรา นั่นเราก็เอาไปทำปุ๋ยได้นะครับ หมักทำปุ๋ยได้นะครับ อันนี้ตัดทิ้งครับเนาะตัดทิ้ง อย่าลืมนะครับตัดทุกครั้งให้เป็นแนวเฉลียงนะครับ เราจะไม่ตัดเสมอเนาะเราจะตัดเฉียงๆ เพื่อไม่ให้กักน้ำนะครับ อาจจะได้ไม่เป็นเชื้อรามากนะครับ ต้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็มาดูตัดหน่อนะครับตัดแต่งหน่อเนาะต้นนี้จะได้สมบูรณ์แล้วเนี่ยสมบูรณ์นะครับต้นนี้ก็ ลักษณะสมบูรณ์ นะครับ ต้นอวบนะครับก็ไม่ต่ำจาก6หวีนะครับขั้นต่ำน่าจะมีที่6หวี ถึง7หวีแน่นอนนะครับเพราะต้นสมบูรณ์ดีนะครับอันนี้ตัดนะครับตัดเลย นะครับตัด นะครับ กลับมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้นี่นะครับ อันนี้ก็ตัดครับ ตัดเนาะ ตัดเลยครับ ตัดเลยนะครับ กระเด็นเข้านะ ท่านี้เราจะเอาไว้สักต้นหนึ่งได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีต้นแม่ที่เราตัดเครือไปแล้วเนาะ ทีนี้เราจะเอาไว้ต้นหนึ่งก็คือต้นนี้เนาะต้นนี้เราตัด ตัดเลยนะครับอันนี้ก็ตัดเนาะ อันนี้เอาไว้ได้ไหมเอาไว้ได้นะครับปล่อยเลยเนี่ย อันนี้ตัดก่อนเนาะ นะครับ อันนี้เกินตัด นี่ตัด นะครับ โอเคครับ จริงๆแล้วอันนี้ก็เอาออกได้ปุ๊บ โอเคนะครับ มันมีเคล็ดลับอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ออกกล้วยกำลังออกเครืออย่างนี้นะครับ ออกลูกออกเครืออย่างนี้เนาะ ห้ามขุดโดยเด็ดขาดนะครับห้ามขุดแยกหน่อโดยเด็ดขาด บางท่านถามว่าทำไม ถ้าเราขุดออกไปปุ๊บเนี่ย ลูกกล้วยจะลีบนะครับ ลูกเขาจะไม่เต่งไม่ตึงไม่สวยนะครับลูกเขาจะลีบนะครับ เพราะตอนนี้เราห้ามขุดห้ามกระทบกระเทือนราก ต้นแม่เขาโดยเด็ดขาดเนาะเราปล่อยเลยนะครับห้ามขุด นะครับ ถ้าเขาออก เราตัดเครือแล้วนะครับตัดเครือเอาลูกไปแล้ว เราขุดได้นะครับ เราขุดแยกหน่อได้เลยนะครับหรือเอาหน่อไปขายได้เลยนะครับ เนาะช่วงที่มีลูกอย่างนี้ไม่ควรขุดนะครับเนาะ เดี๋ยวเผื่อบางท่านยังไม่ทราบนะครับที่เขาไม่ขุดก็คือ ลูกมันจะลีบแล้วไม่สวยนะครับเนาะไม่ดูแล้วไม่น่าทานไม่เต่งตึงนะครับเนาะ ถ้าอย่างนี้นะครับยังไม่ออกเลยนะครับยังไม่ออกนั่นเลยเราเอามาปลูกไว้ใหม่ เราก็ไม่ควรตัด เราไม่ควรขุดหน่อไปแยกไปเนาะ คือให้เขามีลูกก่อน1ชุดนะครับ1ต้นเนาะ เราค่อยมาแยกทีหลังเนาะ เนี่ยตัดเลยนะครับ ตัด นะครับ อันนี้ต้นนี้เราเอาไว้เนาะต้นสมบูรณ์ดีก็เอาไว้เป็นต้นแม่ต่อไปนะครับต้นนี้ตัดนะครับ วัชพืชก็ ตัดด้วยเก็บไปด้วยถอนด้วยนะครับโอเคนะครับ ต้นนี้เดี๋ยวเขาก็จะสมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมี6หวีนะครับถ้าต้นสมบูรณ์ดีเนาะ ดูเขาก็ใหญ่ๆเขาก็จะมี6หวี7หวีประมาณนี้นะครับลูกจะเต่งสวยนะครับ อันนี้ฝรั่งต่อยอดแล้วนะครับถือว่ารากเดินดีเนาะ มาดู มาอัปเดตของเมืองนอกกันหน่อยนะครับ นี่ออกลูกเพิ่มแล้วเห็นไหมครับ นี่มีลูกเพิ่มแล้วมะเดื่อนะครับ นี่เห็นไหม เห็นมะเดื่อไหมเอ่ยตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย ผมก็มองไม่เห็นเนาะแสงแดดเข้า นี่กิ่งนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นนะ เนี่ยกิ่งเนี้ยเนี่ยลูก แล้วก็นี่ลูกนะครับนี่ลูกมะเดื่อนะครับกำลังออกใหม่แล้วก็ข้างล่าง ออกใหม่มาอยู่สามลูกนะครับนี่อีกลูกหนึ่งนะครับอันนั้นลูกใหญ่ยังอยู่นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชนบทบ้านเมียด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับก็พามาชมเท่านี้แล้วก็ตัดแต่งกล้วยนะครับหน่อแล้วก็ค้ำกล้วยให้ดูนะครับเพื่อเราจะได้ทำสวนแบบมีความรู้นิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการทำสวนทำกล้วยเนาะนี่น้องแย้น้องแย้โอ้โหมีแย้มาด้วยนะครับ เจ้าแย้ตัวนี้ก็อยู่ในสวนนี้เองนะครับทำยังไงให้กล้วยลูกใหญ่นะครับ ก็คือต้องตัดแต่งแบบนี้นะครับเนาะส่วนใบตัดยังไงนะตัดเฉลียงนะครับ ตัดเฉลียงเพื่ออะไรนะครับกันมันเป็นเชื้อรานะครับ ก็ตัดแต่งเลยนะครับ เอาไว้กี่ใบนะครับ ต้นหนึ่งก็เอาไว้ประมาณ 7-8 ใบนะครับ นอกนั้นเราก็ตัดลงให้หมดเลยนะครับ ตัดแต่งเนาะหนอเราก็เอาไว้ต้นเดียวพอนะครับเนาะเอาไว้ต้นเดียวพอหน่อกล้วยอย่าเอาไว้มากเอาไว้มากต้นแม่เขาจะโทรมนะครับ เดี๋ยวเขาจะออกลูกไม่สวยไม่ดกนะครับ ที่เหลือทำไงตัดนะครับ ตัดหน่อทิ้ง ตัดยังไงตัดเฉลียงครับเนาะตัดเฉลียงกันน้ำค้างเนาะนี่แบบนี้เลยครับผมเนาะแบบนี้เลยนะครับ ตัดแต่งรอบหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับชนบทบ้านเมียนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม